สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นงานของออโต้ ออปชั่น นะครับพอดีเสียงดังหน้าร้านไม่ได้มีอะไรนะครับพอดีเก็บล้อนะครับไม่ต้องตกใจนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นงานของออโต้ออปชั่นเป็นล้อแฟชั่นขอบ 17 นิ้วลายคล้ายกับ TG 37 นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแนวของ Work นะครับ W Work นะครับ แล้วก็จะเป็นล้อลาย 5 ก้านสีจะออกแนวแบบเหลือบเงาๆโครเมียมหน่อย นะครับตัวนี้ติดอยู่กับยาง Pirelli นะครับพอดีวันนี้ผมเพิ่ง turn คุณลูกค้ามานะครับลูกค้าถอดออกจากรถกลับไปใส่ล้อเดิมติดรถ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับตัวนี้งานออโต้นะครับวิธีดูงานออโต้ออปชั่นนะครับก็จะมีโลโก้ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์เหมือนกับกุญแจซอน นะครับออโต้ออปชั่น นะครับแล้วก็ Made in Thailand นะครับตัวนี้นะครับ Offset อยู่ที่ 35 PCD เห็นไหมครับ100 100คืออะไรก็อย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยครับผม4รูร้อยเห็นไหมครับเนี่ยไงครับเห็นไหม PCD 100 ขอบ17นะครับกว้าง8นิ้วด้วยนะครับตัวนี้เป็นล้อกว้าง8ขอบ17นิ้ว นะครับก็เรียกได้ว่าเต็มซุ้มนะครับที่จะใส่ได้นะครับผมโดยที่แบบว่านั่งสบายๆไม่ลำบากนะครับสำหรับสายซิ่ง นะครับ ยกชุดนะครับราคาไม่แพงนะครับของเก่า turn ได้อยากรู้ว่า turn แล้วเหลือเท่าไหร่มาคุยกัน นะครับรับจบทุกเคสดันทุกกรณีเลยนะครับผมหน้าร้านเราจะเป็นสีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระรามที่2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ